สี่ลูกก็อิ่มนะ
まだ。
ตอนนี้เรากำลังแอบดู ดูนก <laughs> ลุงพามาแอบดูนก โอ้นู่นไง นู่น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 โอ้เสียงกบกระโดด โอ้ไปแล้วไปแล้ว
行っちゃったか。
โอ้ย มาเตะ วู้ ไปแล้วไปแล้วนกสองตัวไว้
さっき、さっきすぐここにいたのね。
มากะ ไปแล้ว
行っちゃったか。残念。
จะแอบดูหน่อย
さっき二人ここにね、
อ่ะ
多分彼氏と彼女では
มันไป ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
カップルだ。
โอ้โห
どっか行っちゃった。残念。
นี่ชนบทญี่ปุ่นวันนี้นะ วันนี้อากาศร้อนค่ะไม่ฝนนะคะ แล้วพาไปอันนี้มะเขือเทศแม่ย่าออกแล้ว อันนี้ดอกไม้สีม่วงไม่รู้ชื่อชื่ออะไรนะคะ สวยดี ดอกหางเสือ
พามา จอดรถดูดอกฉัตรทองหรือดอก ทาจิยะโออิภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มบานถึง ยอดแล้วนะคะ ถ้าบานถึงยอดเขาก็จะ หมดฤดูกาลนะคะ นี่ค่ะก็ใกล้ๆ ยังไม่ถึงสักทีเดียวนะคะ แต่ก็ประมาณเกือบๆถึงแล้วล่ะค่ะ ถ้าหมดก็คือหมดฤดูฝนนะคะ นี่ค่ะสวยๆนะคะ สีตัดกับธรรมชาติของทุ่งนาและท้องฟ้า ในชนบทญี่ปุ่นเดือนหกเดือนเจ็ดค่ะ อันนี้ก็พามา แวะจอดดูนะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับสวนผัก สวน แตงโมนะคะ แล้วก็ สวน อะไรนะ เมลอนญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลกันมาก โอเค ก็กลับ บ้านแล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆไปกินพลัม จิ้มพริกเกลือค่ะ
มาแล้วจ้ะต้นนี้ตอนเอ่อตอนนี้ก็ กลับมาจาก ถอนหญ้านะคะเพื่อนอากาศร้อนนะคะวันนี้ก็หิวอยากกิน พลัมค่ะ ต้นนี้อร่อยนะคะมันไม่เปรี้ยวมากมันคล้ายๆลูกไหนนะ โอ้นี่แต่ว่ามันจะมีเน่า นี่ประมาณประมาณเนี้ยจะกำลัง ใส่เสื้อเล็กไป ประมาณเนี้ยกำลังอร่อย กินใต้ต้นเลยหน้าบ้านนี่เลย อันนี้จะลูกใหญ่คล้ายๆ คล้ายๆลูกพีชนะคะ คล้ายลูกท้อนะคะรูปร่างหน้าตามันแต่ว่า มันจะไม่เปรี้ยวมากกินยั่วๆนะ เห็น กรอบมาก อันนี้อร่อย ประมาณเนี้ยถ้าแบบว่าสุกมากมันจะ นิ่มไม่กรอบ ประมาณนี้กำลังดี เปรี้ยวหวาน แต่ไม่ได้หวานมาก ออกเปรี้ยว เหมาะสำหรับคนชอบกินแบบ หาของเปรี้ยวกินอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมากเหมือนมะยมอ่ะ บรรยากาศดีๆ โอ้ นี่ลูกนี้กำลังน่ากินเลย มันท้อไหมมันลูกท้อไหม อืมลูกนี้หวาน ถ้ามันแดงๆหน่อยมันจะหวาน อันนี้อร่อย เนื้อเยอะ ไม่มีรสขมฝาดเหมือน เหมือนบวยนะมีเพื่อนๆสงสัยว่ามันขมฝาดป่ะไม่เหมือนไม่ขมไม่ฝาด มันจะเปรี้ยวกับหวาน แต่ว่า ตอนเขียวๆแบบเนี้ย ก็แล้วแต่ความเขียวนะถ้ามันเขียวมากมันก็จะเปรี้ยวมาก อันนี้พริกเกลือตั้งแต่กินวันนั้นแหละ กินโชว์ เก็บสดๆจากต้น จะให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ ปีนี้ ปีนี้ไม่เยอะนะ มันมี มันมีเน่าด้วย ที่มันเน่าเพราะว่ามันถูกฝนเนาะ เนี่ย นี่ลูกกำลังแดงๆเนี่ย แบบเนี้ย ค่ะ มันจะมีหลายพันธุ์นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่แต่ ลูกนี้ก็ อ่า แบบนี้ก็อร่อยดี นะคะ มันไม่เปรี้ยวมาก มัน แล้วก็เวลามันสุกมันไม่นิ่มมากด้วย เอาเก็บต่อค่ะ นี่อีกสองลูกนี่ก็พอแล้วเนาะ กินไปกี่ลูกละสองลูก นี่ สี่ลูกก็อิ่มละ ถ้ามันแบบว่า เนื้อมันคล้ายๆมะเฟืองนะ แต่ว่ามันไม่เปรี้ยวเท่ามะเฟือง หมายถึงตอนที่มันยังไม่ ยังไม่สุกมากอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันสุกแล้วก็ไม่เหมือน คนญี่ปุ่นไม่ค่อยกินเปรี้ยวค่ะ อืม แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้า อืม มีหนอน หนอนหรือเปล่ามองไม่ชัด เนื้อข้างในเริ่มเหลืองๆแล้วค่ะ ก็คล้ายๆลูกไหนบ้านเรานะ แต่ว่า มันจะไม่ มันจะไม่ฝาดเท่า ภาษาญี่ปุ่นเรียกซือโมโมะนะคะ โมโมะก็คือพลัม เอ้ย โมโมะก็คือลูกท้อหรือลูกพีชนะคะ อันนี้ซือโมโมะนะ ก็เหมือนอยู่นะ คล้ายๆลูกพีชแต่ว่ามันเปรี้ยว แล้วมันไม่มีขน ลูกท้อมันจะมีขนใช่ไหม อืม เอาทิ้งไปข้างล่างนู่นนะ ไม่ใช่ทิ้งลงพื้นนะคะเพื่อน ทิ้งไปข้างนู่น เดี๋ยวมีดราม่าอีก <laughs> ส่วนอันนี้เสีย ทิ้งลงข้างล่างทุ่งนานู่นนะ เออ เป็นขยะไป อืม <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ไปละปานเพื่อนมากิน ของเปรี้ยว พักเบรกนะ แล้วก็มารู้จักกับผลไม้ชนิดนี้ที่เรียกว่าพลัมหรือซือโมโมะนะคะ ลูกบ๊วยเขาก็เรียกพลัมเหมือนกันนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษเนาะไม่แน่ใจน่าจะพลัมเหมือนกันแต่ว่า มันจะคนละพลัมนะคะ บ๊วยก็กินดิบ ไม่ไม่ไม่ค่อยกินนะ เออ การไม่กินไม่กินบ๊วยนะ เพราะมันจะมีความ ผมอยู่ด้วย อันนี้อร่อยกว่านะ ถ้าจะกินแบบจิ้มพริกเกลือนะคะ กินแบบของเปรี้ยว โอเค แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมี <coughs> ขายตามตลาดทั่วไปนะ ตามตลาดมันจะมีขายแต่เฉพาะแบบ ลูกแบบที่มันสุกแล้วอะเออ ค่ะ ก็คลิปนี้บ๊ายบาย